สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะครับ วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม.4 ในเรื่องเซต วันนี้คลิปวิดีโอนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ ในหนังสือสสวทตัดแค่เหลือแค่แผนภาพเวนนะครับ หรือว่า Venn diagram นะครับ โอเค เรามาดูกันครับว่าแผนภาพ เวนเนี่ยคืออะไร นะครับ แผนภาพเวนนี่คืออะไร มันก็คือ การแสดงเซตในรูปแบบแผนภาพ นะครับ การแสดงเซตในรูปแบบแผนภาพ ปกติเราจะใช้สัญลักษณ์ปีกา นะครับ แล้วก็คอมมาใส่สมาชิกลงไป แต่อันนี้จะเป็นการ นะครับ ใส่ จะเป็นการเขียนเซตแบบ เป็นแผนภาพนะครับ โอเคครับ มันจะมีแผนภาพทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ ถ้าเกิดมีเซต2เซต แล้วก็มี universe นะครับ ซึ่ง universe ก็คือเอกภพสัมผัส นะครับ มีทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ควรจะจำนะครับ จริงๆมันอาจจะไม่ต้องถึงขนาดจำนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่เข้าใจกัน โดยง่ายอยู่แล้วนะครับ ในรูปแบบต่างๆมาดูทีละรูปเลยครับ รูปแบบที่1นะครับ รูปแบบที่เซตไม่มีส่วนร่วมซึ่งกันและกัน นะครับ เราก็จะเห็นจากแผนภาพว่าเฮ้ย A เนี่ย เป็นวงหนึ่ง B ก็เป็นวงหนึ่ง อยู่แยกกัน นะครับ ไม่มีส่วนที่ติดกัน ไม่มีส่วนที่ซ้อนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีส่วนร่วมกัน นะครับ วงกลม A แทนเซต A วงกลม B แทนเซต B นะครับ มีชื่อกำกับอยู่ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ให้ A เนี่ยเป็นเซตของ 1 2 นะครับ B เป็น เซตของ 3 4 ก็จะเห็นว่าสมาชิกมันไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมครับ A 1 2 1 กับ 2 ก็จะอยู่ใน A แบบนี้ และ 3 4 ก็จะอยู่ใน B อย่างนี้นะครับ มีสมาชิกที่ไม่เหมือนกัน ก็จะอยู่คนละวง ยกตัวอย่างเช่น นะครับ นักเรียนคนละห้องนะครับ ก็จะไปอยู่คนละเซตกัน ก็ไม่ได้เกี่ยวกัน เพราะว่านักเรียนคนหนึ่งจะอยู่ ห้องเดียวกัน คนละห้องไม่ได้ถูกไหม คนคนหนึ่งก็จะมีรายชื่ออยู่แค่ห้องห้องเดียวนะครับ ประจำไปเนาะ 4/1 4/2 4/3 อะไรก็ว่าไป โอเคครับ แบบที่1คือไม่มีส่วนร่วม โอเค ต่อไป แบบที่2 แบบที่มีส่วนร่วมกันบางส่วน นะครับ แต่ว่าห้ามเป็นสับเซตกันนะ มีส่วนร่วมบางส่วน นะครับ และห้ามเป็นสับเซตซึ่งกันและกันด้วย นะครับ ถ้ามันเป็นสับเซตกันเนี่ย มันจะเป็นอีกรูปหนึ่ง นะครับ มีส่วนร่วมบางส่วน จากที่เห็นเนี่ย ก็จะเห็นว่า A กับ B เนี่ยนะครับ วง A กับวง B เนี่ยซ้อนกัน นะครับ พื้นที่ที่ซ้อนก็คือสีส้มเนี่ยนะครับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ เซต A เป็น 1 2 3 นะครับ เซต B เป็น 2 3 4 5 อย่างนี้ก็ได้ นะครับทีนี้เรามาดูว่าตัวไหนที่มันซ้ำกันนะครับมีส่วนร่วมกันบางส่วนก็คือดูว่าตัวไหนซ้ำกัน2มีเหมือนกัน3ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้น2กับ3จะอยู่ในพื้นที่ที่แรงเงาเป็นสีส้มนี้นะครับ เลข2กับเลข3อยู่ในนี้ ทีนี้ ส่วนนี้ก็จะมีเลข1อยู่นะครับเพราะว่าเซต A มี1 2 3นะครับต่อไปเซต B ในส่วนพื้นที่สีขาวก็จะเป็น4กับ5นะครับ แบบที่2ก็จะเป็นแบบนี้ครับเซตที่มีส่วนร่วมกัน ไปดูต่อไป แบบที่3นะครับเซต B เป็นสับเซตของเซต A นะครับการเป็นสับเซตเราก็ได้ดูมาแล้วในคลิปวิดีโอเรื่องสับเซตถูกไหมครับรูปภาพมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เซต B มันก็จะอยู่ในเซต A แบบนี้เลยนะครับ เช่น ให้ B เท่ากับ 1 2 A เท่ากับ 1 2 3 4 อย่างเงี้ยครับ เซต B มี 1 กับ 2 เซต A มี 1 2 ไปแล้วอยู่ใน B นะครับ 3 4 ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเซตแบบมีส่วนร่วมนะครับทั้งเซตเลยก็คือเป็นสับเซตกันนะครับ แบบที่3โอเคแบบที่4ครับ ก็ง่ายๆก็คือเซตที่เท่ากันก็คือวงเดียวกันเลยนะครับ ภาพมันก็จะเป็นวงเดียวกันโอเคนะครับ แผนภาพเวนเนี่ยเขาจะใช้ส่วนใหญ่เป็นวงกลมวงรี นะครับสี่เหลี่ยมแต่ความจริงนะครับเราจะสามารถใช้อะไรก็ได้นะครับเป็นรูป อะไรก็ได้ขอแค่เป็นรูปปิดก็พอนะครับแต่การที่ใช้วงกลมวงรีสี่เหลี่ยมมันก็จะทำให้เรามองง่ายและเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ โอเคครับในเมื่อเราจำ4รูปแบบนี้ได้แล้วนะครับเราก็จะไปดูตัวอย่างกัน มาทวนกันนิดนึงนะครับ รูปแบบที่1ไม่มีส่วนร่วมกันก็แยกวงนะครับแบบที่2บางส่วนนะครับมีส่วนร่วมบางส่วนนะครับก็จะเป็นซ้อนกันนิดนึง นะครับซ้อนกันบางส่วน ต่อไปรูปแบบที่3ก็ เป็นสับเซตกันก็ อยู่ข้างในเลยนะครับเซต B อยู่ข้างในเซต A เลย ต่อไปแบบที่4ก็จะเป็นเซตที่เท่ากันก็ เป็นวงเดียวกันนะครับ โอเคครับต่อไปเราจะมาวาดแผนภาพเวนกันนะครับแต่การวาดแผนภาพนะครับเราจะมีหลักการในการพิจารณา3ข้อนะครับ ก็คือ1นะครับเราจะพิจารณาว่าเป็นเซตที่เท่ากันหรือไม่ นะถ้าเป็นก็วาดรูปแบบที่4นะครับเป็นเซตเดียวกันเลย นะครับถ้าไม่ใช่ไปต่อครับ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ให้ดูข้อ2เป็นสับเซตกันไหม นะครับอย่างเงี้ย A B อันเดียวกัน แบบที่2เป็นสับเซตกันไหมก็เป็นรูปนี้ถูกไหมครับ ถ้าไม่ใช่ไปดูข้อ3ครับ เป็นเซตที่มีส่วนร่วมกันบางส่วนไหม นะครับแบบนี้ ถ้าไม่ใช่ก็แปลว่ามันจะต้องแยกวงกัน นะครับไล่ไปอย่างเงี้ยจากเท่ากันเป็นสับเซตมีส่วนร่วมบางส่วนและสุดท้ายคือไม่มีส่วนร่วมบางส่วนพิจารณาจาก ใหญ่ไปหาเล็กนะครับ จากเกี่ยวข้องกันใหญ่ที่สุดไปหาที่ไม่ค่อยมีความเกี่ยวข้องกันก็คือใหญ่ไปเล็ก โอเคนะครับ ไปดูตัวอย่างที่1ครับ อันดับแรกครับพิจารณาจากหลักการเลยครับ เท่ากันไหม A กับ B เนี่ย เท่ากันไหมไม่เท่าถูกปะ ไม่เท่านะครับ ต่อไปเราไปดูหลักที่2เป็นสับเซตกันไหม A กับ B เป็นสับเซตกันไหมครับ ไม่เป็นเนี่ย A มี1แต่ B ไม่มีเพราะฉะนั้นไม่เป็นสับเซตต่อไปเราไปดูว่ามีส่วนร่วมกันบางส่วนไหม ปรากฏว่าใช่ครับ3มี4ก็มี นะครับตัวอื่นไม่ได้ซ้ำแหละซ้ำกัน3กับ4เพราะฉะนั้นเป็นเซตที่มีส่วนร่วม เราจึงวาดภาพนี้ นะครับ A กับ B เป็นแบบนี้ นะครับตัวที่ร่วมกันก็คือ3กับ4ก็เขียนสมาชิกที่เป็น3กับ4ลงในตรงกลางคือส่วนที่มันทับซ้อนกัน นะครับและ1กับ2ก็อยู่ที่ A 5กับ6ก็อยู่ที่ B เฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ยากเนาะ นะครับค่อยๆไล่ไปตามหลักการพิจารณา โอเคนะครับไปต่อครับ ในตัวอย่างที่2เนี่ยให้มาเป็นแบบแผนภาพ นะครับให้มาเป็นแบบแผนภาพแล้วก็ให้ตอบว่า สมาชิก A มีเท่าไหร่สมาชิกของเซตนี้มีเท่าไหร่สมาชิกตัวไหนไม่อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B อะไรอย่างนี้นะครับให้อ่านแผนภาพให้เป็นโอเค ข้อ1ครับตอบว่าจำนวนสมาชิกในเซต A มีเท่าไหร่ นะครับจำนวนสมาชิกในเซต A เซต A อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ครับระบายไปเลย ในพื้นที่สีเขียวทั้งหมด คือเซต A นะครับก็นับว่ามีกี่ตัว1 2 3 4 5 6มี6ตัวนะครับก็ตอบ6หรือใครจะเขียน NA เท่ากับ6ก็ได้ โอเคนะครับต่อไป จำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งใน A และ B ทั้ง A และ B แปลว่าอะไรนะครับทั้ง A และ B ก็คือมันจะต้องอยู่ในส่วนที่มันทับซ้อนกันนะครับอยู่ทั้งใน A และใน B เลยสมาชิกตัวนั้น ก็จะมี2 5 7นะครับเราก็จะตอบ3นะครับมี3ตัวที่อยู่ในนั้นนะครับเพราะเขาถามจำนวน โอเคนะครับ ต่อไปข้อ3นะครับ ข้อ3เนี่ยสมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A นะครับไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B ไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B นะครับก็อยู่ข้างนอกนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมนี่แหละ x b 8นะครับก็ตอบไปเลยมี x มีตัว b มีเลข8นะครับเป็นสมาชิกที่ไม่อยู่ใน A และไม่อยู่ใน B โอเคนะครับ ตรงนี้คือการอ่านแผนภาพไปต่อครับ ตัวอย่างที่3เนี่ย นะครับ A B C เขากำหนดมาให้3เซตเลยจงเขียนแผนภาพแสดงเซตทั้ง3ที่เราดูกันไปตอนแรกเนี่ยมันเป็นแบบ2เซตใช่ไหมครับ แต่อันนี้เป็น3เซตไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้หลักการเดิม นะครับมาพิจารณาทีละอันนะครับว่ามีเซตไหนที่เท่ากันไหมดูก่อนครับ ไม่มีถูกไหม ทีนี้มีตัวที่เป็นสับเซตกันไหม ดูด้วยตาเปล่าไม่มีครับไม่มีใครเป็นสับเซตใครอยู่แล้วสมาชิกมันใกล้เคียงกันแล้วมันมีบางตัวที่ไม่เหมือนกันเลยสักอันถูกไหมครับ ทีนี้มาดูว่ามีที่มัน มีพื้นที่มีส่วนบางส่วนเหมือนกันไหม นะครับก็ดูสมาชิกที่มันซ้ำกัน โอเคเรามาดูว่าสมาชิกตัวไหนที่มันซ้ำกันทั้ง3เซต นั่นก็คือ5นะครับ แปลว่ามีส่วนร่วมกันบางส่วน นะครับทั้ง3เซตเลย นะครับทั้ง3เซตเลยเราก็จะวาด เป็นรูปนี้เนาะ นะครับ โอเคครับเลข5มันก็จะอยู่ตรงกลาง ใช่ไหมครับอันนี้เป็นเซต A B C ต่อไปครับ A กับ B ใครที่ซ้ำกันบ้างก็คือ4กับ5เนาะ4ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับต่อไป B กับ C ก็จะมี7ที่ซ้ำกันเพราะฉะนั้น7ก็จะอยู่ตรงนี้ และ ขอเปลี่ยนสีก่อนนะฮะ ต่อไป A กับ C ก็จะมีเลข3นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ เนาะ แล้วก็เซต A ที่ไม่ได้วงก็มี1กับ2เซต B ก็จะมี6และเซต C ก็จะมี8นะครับ แผนภาพเวนของเซตทั้ง3ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เวลาเราวาดเราวิเคราะห์จากใหญ่ไปเล็กแต่เวลาเราลงตัวสมาชิกเราลงจากเล็กไปใหญ่ นะครับเล็กไปใหญ่ก็คือลงช่องกลางก่อนช่องที่มันทับซ้อนกันทั้งหมด และไล่ไปเรื่อยๆที่มันทับซ้อนกัน2เซต นะครับแล้วก็แบบที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยเนาะ โอเคครับ ไปต่อครับในตัวอย่างที่ 4 เซต A เขากำหนดมาให้เป็น1ถึง7เซต B คือ2 4 6 เซต C คือ1 3 5 จงเขียนแผนภาพเวน ตอนแรกครับดูอะไรเท่ากันมีไหมครับ ไม่มี อะไรที่เป็นสับเซตกัน ก็จะเห็นว่าเซต B เนี่ยเป็นสับเซตของ A และ C ก็เป็นสับเซตของ A เหมือนกัน นะครับ แต่ว่า B กับ C เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกัน เพราะฉะนั้น นะครับเซต A เนี่ยเป็นเซตที่ใหญ่ นะครับเซตที่ใหญ่ที่สุด นะครับและใน A เนี่ยก็จะมีเซต B กับเซต C ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกัน มันก็จะได้รูปนี้ นะครับนี่คือ A B C นะครับใส่สมาชิกลงไป โดยที่ใส่สมาชิกจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ B ก็จะมี 2 4 6 C ก็จะมี 1 3 5 นะครับ 2 4 6 1 3 5 เขียนไปแล้ว เพราะฉะนั้น A จะเหลือ 7 7 ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นอกวง BC แต่อยู่ใน A ก็แบบนี้เนาะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ไปต่อครับในตัวอย่างที่ 5 นะครับ กำหนดให้เซต A มาเป็นแบบนี้ U ข้อนี้ให้ U มาด้วยเป็นนับนะครับ U ในที่นี้หมายถึง universe ก็คือสี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมครับโดยทั่วไปเขาจะวาดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือขอบเขตของเซต เซต A คือ1ถึง7เซต B 2 3 4 5 6 เซต C 2 3 5นะครับ แน่นอนว่าไม่มีเซตไหนเท่ากัน ต่อไปไปดูเซตไหนเป็นสับเซตกันไหม C เช็คกับ B ก่อน 2 3 5 2 3 5 มีเหมือนกันแปลว่า C เป็นสับเซตของ B ต่อไป B เป็นสับเซตของ A ด้วยนะครับ2 3 4 5 6 2 3 4 5 6นะครับ B เองก็เป็นสับเซตของ A นะครับ มันจึงเป็นทอดๆแบบนี้ เซต C เนี่ยอยู่ใน B และ B ก็อยู่ใน A นะครับ แปลว่า A ในใหญ่สุด นะครับ A ใหญ่สุด นะครับจากนั้นมันจะมี B อยู่ข้างใน นะครับ มี B อยู่ข้างใน และมี C อยู่ข้างใน B อีกนะครับ ชื่อเซตก็จะเป็น A B C ไล่ลงมานะครับ จากนั้นไม่พอนะครับ ข้อนี้มี universe เราก็ควรจะวาดสี่เหลี่ยม นะครับ นี่คือ universe ซึ่งเป็นจำนวนนับ ต่อไปเวลาเราใส่สมาชิกนะครับ เราจะใส่จากเล็กไปหาใหญ่ก็คือใส่ C ก่อน 2 3 5 อยู่ใน C ใน B ครับ 2 ไปแล้ว 3 5 ไปแล้วก็เหลือ 4 6 ในเซต A ครับ 2 3 5 เขียนไปแล้ว 4 6 เขียนไปแล้วก็เหลือ 1 กับ 7 ครับ 1 กับ 7 นี่ก็คือแผนภาพเวนแบบสมบูรณ์แบบของเรา นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ พอจะทำได้ไหมครับ กับแผนภาพเวนในการออกแบบ เซตของเรานะครับ ให้มันอยู่ในรูปของแผนภาพ นะครับ ก็ ตรงนี้ก็ฝากไปทำแบบฝึกหัดต่อนะครับ ในเรื่องแผนภาพเวน โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ในครั้งหน้าก็จะเป็นการดำเนินการของเซต โดยที่จะใช้ความรู้เรื่องแผนภาพเวนแล้วก็สับเซตทุกเรื่องเลยที่เราเรียนมานะครับ เอามาดำเนินการกัน นะครับ ซึ่งก็อาจจะแยกเป็นหลาย part นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ